ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลจัด3หน้าล่าชัยมาเน่ซาลาห์พร้อมกระทุ้งนอริชกดดันจ่าฝูงเรือใบต่อ หงแดงฟอร์มสุดยอดชนะทุกถ้วยมา7เกมติดต่อกันแล้วแถมไร้พ่าย10เกมติดแมตช์นี้จัด3ประสานทั้งโมฮาเหม็ดซาลาห์โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่และซาดิโอ มาเน่โดยมีหลุยส์ ดิอาซเป็นตัวสอดแทรกในเกมรับมือนอริชซิตี้ทีมจากโซนแดงที่มีติมู ปุ๊กกี้เป็นตัวความหวังล่าแต้มศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลปะทะนอริชซิตี้วันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 22 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ฟุตบอล HD 2 สนามแอนฟิลด์ สภาพทีมโดยทั่วไป ลิเวอร์พูล เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลพาทีมเชือดเบอร์ลี่ 1-0 ในเกมลีกล่าสุดก่อนบุกอัดอินเตอร์มิลาน 2-0 ในเกมยุโรปกลางสัปดาห์เป็นการคว้าชัย 7 นัดติดรวมทุกรายการ สภาพทีมเกมนี้นะคล็อปป์ต้องรอดูความพร้อมของดิโก้ โชต้าแนวรุกโปรตุเกสที่มีอาการเจ็บข้อเท้ารบกวนเพิ่มมา ส่วนการจัดทัพก็น่าจะมีการปรับบ้างเล็กน้อยพวกที่เป็นสำรองเมื่อ midweek อย่างเจอมาติปจอร์แดน เฮนเดอร์สันและโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ก็น่าจะได้สลับมาออกสตาร์ทบ้าง นอริชซิตี้ ดีนสมิธกุนซือนอริชซิตี้พาทีมแพ้แมนซิตี้ 0-4 ในเกมล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 5 เกม ความพร้อมเกมนี้นาสมิธต้องลุ้นความฟิตของอาดัมไอดาและลูคัสรูปส่วนพวกที่เลี่ยงอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโอโมบามิเดเล่ยาคอบโซเดนเซนและทิมครูรวมไปถึงโอซานคาบักที่ติดโควิดยังชวดเหมือนเดิม ขณะที่แกนหลักหน้าเดิมยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นแกรนท์แฮนลี่เบนกิฟสันปีแอร์ลีเมลูเคนนี่แม็กลีนมิลอตราชิกาและตีมูปุกี้ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเจลมาติปเฟอร์กิล ฟาน ไดค์แอนดรูโรบสันจอร์แดน เฮนเดอร์สันฟาบินโญ่ติอาโก อัลคันตาราโมฮัมเหม็ด ซาลาห์โรแบร์โต ฟีร์มิโนซาดิโอ มาเน่ ผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ นอริชซิตี้ 4-3-3 แองกัสกัน แม็กซ์ แอรอน แกรนท์ แฮนลี่ เบน กิฟสัน แบรดดอน วิลเลียมส์ บิลลี่ กิลมอร์ ปีแอร์ ลิสเมลู เคนนี่ แม็กลีน จอร์จ ซาเจนต์ ติมู ปุกี้ มิลอต ราชิกา ผู้จัดการทีมดีน สมิธ ผู้ตัดสินไมค์ดีน ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดวันที่ 22 เดือน 9 2021 รายการลีกคัพ ผลการแข่งขันนอริชซิตี้ 0 ลิเวอร์พูล 3 วันที่ 14 เดือน 8 2021 รายการพรีเมียร์ลีก ผลการแข่งขันนอริชซิตี้ 0 ลิเวอร์พูล 3 วันที่ 16 เดือน 2 2020 รายการพรีเมียร์ลีก ผลการแข่งขันนอริชซิตี้ 0 ลิเวอร์พูล 1 วันที่ 10 เดือน 8 2019 รายการพรีเมียร์ลีก ผลการแข่งขันลิเวอร์พูล 4 นอริชซิตี้ 1 วันที่ 23 เดือน 1 2016 รายการพรีเมียร์ลีก ผลการแข่งขันนอริชซิตี้ 4 ลิเวอร์พูล 5 กริมไบลี่นักข่าวจาก90 Minute Football ยืนยันว่า LFC นั้นให้ความสนใจในตัวของแอนโทนีปีกขวาดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจริง และต้องการอยากที่จะทำการคว้าตัวมาร่วมทีมในอนาคตข้างหน้านี้ เท่าที่ผมทราบมามีทีมแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลได้เฝ้าติดตามในการพัฒนาของเขามาโดยตลอดจากที่ผ่านมา และพวกเขาให้ความสนใจในตัวของเขามาตั้งแต่ย้ายมาถึงเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์แล้ว และแหล่งข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือเองก็ได้บอกกับผมว่า พวกเขาดูจะประทับใจอย่างมากกับวิธีที่เขาเล่นในการแข่งขันยุโรป และแน่นอนมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในอนาคตข้างหน้านี้ ทั้งนี้นอกจากลิเวอร์พูลแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเองก็ต่างตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางแอนโทนีด้วยเช่นเดียวกัน อัปเดตอาการบาดเจ็บของโชต้า ดิโอโก้ โชต้าหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ที่พบกับนอริชซิตี้ แต่ลิเวอร์พูลยังต้องรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบาดเจ็บข้อเท้าของเขา เจ้าของเสื้อเบอร์ 20 ถูกเปลี่ยนตัวออกในระหว่างพักครึ่งของเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่เอาชนะอินเตอร์มิลานกับการบาดเจ็บที่ต้องรอประเมินเพิ่มเติม เมื่อถามเกี่ยวกับสภาพของโชต้าและความพร้อมสำหรับเกมพบทีมนกขมิ้น เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวในการแถลงข่าวก่อนเกมว่า ไม่เขาไม่พร้อมเป็นตัวเลือก แต่จะนานแค่ไหนยังคงไม่ชัดเจน เราต้องรอประเมินเพิ่ม มันเป็นบางอย่างกับเส้นเอ็นบางเส้นที่อยู่บริเวณข้อเท้า ซึ่งไม่ใช่เส้นเอ็น แต่เป็นอย่างอื่น และเกือบทุกอย่างยังเป็นไปได้ในช่วงเวลานี้ มันจะผ่านไปเร็วมาก และในทางกลับกันก็น่าเสียดายเช่นกัน ซึ่งเราต้องรอดู ทุกคนเห็นภาพเขาอยู่ในเฝือกรองเท้า มันเป็นขั้นตอนปกติ แม้แต่ตอนที่คุณรู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างที่พวกเขาใส่ไปในบูท แต่สำหรับสุดสัปดาห์นี้ไม่สามารถเล่นได้อย่างแน่นอน ตัวเลขที่บ้ามากของซาลาห์ อิทธิพลของตัวสำรอง และการวิเคราะห์นอริช เจอร์เก้น คล็อปป์อภิปรายในหลากหลายประเด็นระหว่างการพรีวิวเกมวันเสาร์กับนอริชซิตี้ในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอบคำถามเกี่ยวกับการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์จะทำครบ 150 ประตูให้กับสโมสร การเปลี่ยนตัวในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ และการพบกับทีมของดีนสมิธที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์นี้ และนี่คือสรุปการพูดคุยของคล็อปป์กับสื่อมวลชน พูดถึงการที่ซาลาห์เหลืออีกประตูเดียวจะทำประตูให้ลิเวอร์พูลครบ 150 ประตู และเขาอยู่ในจุดใดในตำนานนักเตะตลอดกาลของสโมสร ผมเพิ่งอยู่ที่นี่มา 7 ปี สโมสรเก่าแก่กว่ามาก และมีตำนานนักเตะมากมายที่นี่ เรื่องที่ทีมชุดนี้คือหนึ่งในทีมที่ดีมากในประวัติศาสตร์อันน่าอัศจรรย์ของสโมสรแห่งนี้นั้น เรื่องที่ทีมชุดนี้คือหนึ่งในทีมที่ดีมากในประวัติศาสตร์อันน่าอัศจรรย์ของสโมสรแห่งนี้นั้นชัดเจน และเรื่องที่โมเป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ก็ชัดเจนเช่นกัน ตัวเลขบอกตัวมันเอง มันบ้าอย่างที่สุด เมื่อคุณพูดถึง 150 ในนี้ ผมคิดว่าไม่นานมานี้เราเพิ่งพูดถึงลูกที่ 100 แน่นอนว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะมาก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะทำเรื่องนี้ได้ในวันพรุ่งนี้ เกี่ยวกับว่าการวิเคราะห์แสดงให้เห็นความแตกต่างมากมายในทีมนอริชนับตั้งแต่สมิธเข้ามาคุมทีมหรือไม่ ใช่และไม่ แน่นอนว่าคุณทุกคนรู้ว่าผมชอบ และให้ความเคารพดาเนียลฟาเคที่ตอนนี้ทำงานในสักแห่งในรัสเซีย แน่นอนว่าเขาทำงานที่นั่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ช่วงเริ่มฤดูกาลของนอริชชัดเจนว่ายุ่งยากมาก และหลังจากนั้นดีนเข้ามาและดีนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนในวงการฟุตบอล เขาประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมาก เรื่องที่เขาทำอยู่ดีมาก พวกเขาซื้อนักเตะใหม่เข้ามา 2-3 คน การเซ็นสัญญาตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่วันแรก พวกเขาสองคนผมรู้จักดีทั้งซาเจนและราชิก้า นี่คือทีมฟุตบอลที่ดีมาก พวกเขาไม่ได้ผลการแข่งขันบ่อยพอ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขามีแต้มรวมแบบนี้ แต่พวกเขายังเป็นทีมฟุตบอลที่ดีมากๆ เมื่อคุณคิดถึงนอริช พวกเขาก็จะไม่หยุดเชื่อว่าจะอยู่รอดในลีก และผมชื่นชอบเรื่องนี้จริงๆ ผมชอบมันมาก คุณคงจะเห็นวิธีที่พวกเขาเล่น มันเป็นสไตล์การเล่นที่สร้างสรรค์มาก ใช่เน้นโยนเยอะเช่นกัน แต่ถ้าคุณปล่อยให้พวกเขาเล่นด้วยคนทั้งหมดที่พวกเขามีในกองกลาง และหลังจากนั้นมีศูนย์หน้าอยู่แล้ว พวกเขาจะเล่นได้ ถ้าพวกเขามีโอกาสสอดไปอยู่ด้านหลังแนวรับคุณแล้ว พวกเขาจะไปต่อ เพราะว่าพวกเขามีนักเตะอย่างราชิก้า และปุ๊กกี้ที่มีความเร็วในจุดนั้นอย่างแท้จริง ดังนั้นเราต้องไปเกือบทุกที่ 100% เพราะว่าคุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงลูกจ่ายตัดหลัง แต่ถ้าคุณจะทำเรื่องนี้คุณต้องทำให้แน่ใจว่าคุณวางระบบในเรื่องนี้ให้ดีมาก เราไม่สามารถเพิกเฉยกับสถานการณ์ เราลงเล่นในค่ำคืนวันพุธและเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ เพราะว่าลมแรง ซึ่งตอนนี้เราต้องลงเล่นในวันพรุ่งนี้อีกครั้ง ดังนั้นมันก็มีเหตุผลมากมายที่จะเป็นเกมที่ยากสำหรับเรา แต่ผมหวังจริงๆกับการสนับสนุน ไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหนที่นั่นแฟนบอลจะยิ่งผลักดันเรามากยิ่งขึ้น พูดถึงประตูแรกในเกมกับอินเตอร์ที่แสดงให้เห็นทัศนคติและคุณค่าของโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ บ๊อบบี้คือบ๊อบบี้ ยิ่งคุณรู้จักเขาดีแค่ไหน คุณจะยิ่งรู้เรื่องที่เขามองโลกในแง่ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเขาแค่เพียงเป็นบุคคลที่น่าเหลือเชื่อ คุณคงจะเห็นตอนที่เขาลงมามันเป็นตำแหน่งที่ยากเกือบจะที่สุดในสนาม เพราะว่าเดียโก้บาดเจ็บในการต่อสู้แบบนี้ในระหว่างครึ่งแรก หลังจากนั้นบ๊อบบี้ลงมาและมันค่อนข้างยากในการเก็บบอลตรงนั้น และเรายังคงต้องการลงเล่นในพื้นที่เหล่านี้ที่เขาทำประตูได้ คุณคงย้อนกลับไปดูทุกอย่างมาแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่ดีมาก และหลังจากนั้นตอนที่บ๊อบบี้อารมณ์ดี มันช่วยเหลือทีมเป็นอย่างมาก ผมไม่แน่ใจว่าจะมีนักเตะคนใดจะคิดว่าผมไม่น่าจะได้เวลามากกว่านี้ ดังนั้นผมต้องใช้ส่วนน้อยเท่าที่ผมมี เพราะว่าคุณไม่มีวันรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณภาพของบ๊อบบี้ เขาน่าจะได้ลงเล่นในทีมชุดนี้ เขาน่าจะอยู่ในรายชื่อตัวจริงในทุกๆวัน เพราะว่าคุณภาพที่เขามี มันอาจจะเป็นหนึ่งในประตูนอกบ้านที่สำคัญที่สุดที่เรามีจนถึงเวลานี้ เพราะเกมเป็นไปอย่างนั้น มันทำให้ทุกอย่างนิ่ง บ๊อบบี้ทำประตูได้ และหลังจากนั้นในช่วงเวลาที่เราได้โมเมนตัมกลับมา 100% ในเกมนั้น มันเป็นอย่างนั้นในการต่อสู้ที่สูสีเหล่านี้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งแบบนี้ คุณต้องการประตูแรก และเราทุกคนมีความสุขมาก อย่างที่คุณคงนึกภาพออกที่บ๊อบบี้ทำประตูได้ กับบ๊อบบี้มันเป็นเรื่องที่พิเศษเสมอ เพราะว่าเขาไม่เห็นแก่ตัว ทุกคนคิดว่าลุยเลยบ๊อบบี้ บางครั้งคุณน่าจะจัดการมันด้วยตัวเอง ชัดเจนว่านั่นคือสิ่งที่เขาทำที่นั่น มันดีมากๆ พูดถึงการลงมาพลิกเกมของเฮนเดอร์สันที่ซานซิโร่และบทบาทการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะคนอื่นๆของเขา พูดตามตรงพวกเขาทุกคนทำ ผมชื่นชอบเฮนโดมาก มันเป็นอย่างนั้น แต่วิธีการตอบสนองของเขา ใช่มันเป็นความจริง มันเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้ลงตัวจริง ผมไม่ได้ถามเขาว่าคุณคิดว่าจะได้ลงตัวจริงไหมหรืออะไรก็ตาม แต่ผมรู้เรื่องที่นักเตะเป็นยังไง และเขาเป็นยังไง ชัดเจนว่าเขาคิดว่าจะได้ลงเป็นตัวจริง มันชัดเจน และหลังจากนั้นไม่ได้ลงตัวจริง หลังจากนั้นคุณลงมาและทำเรื่องนี้ และทั้งโลกถามคำถามกับคุณว่าทำไมเขาไม่ได้ลงตัวจริง ชัดเจนว่านั่นคือเรื่องที่นักเตะต้องทำ วิธีที่คุณต้องตอบสนอง นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่เพียงแต่เขา นาบีลงมาและมีอิทธิพลเหมือนกัน มันยอดเยี่ยมมากตอนที่เขาลงมา และยิ่งไปกว่านั้น หลุยและบ๊อบบี้ทำประตูได้ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าคุณจะมีทีมที่ดีสุดในโลก ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่คุณจะมีมันไม่ได้ถ้าเด็กๆไม่มีความสุข กับสถานการณ์ของทีมที่คุณมีตอนที่ทันทีทันใดนั้น นักเตะมากมายพร้อมเป็นตัวเลือกในตำแหน่งของคุณ ถ้านักเตะเสียความมั่นใจในช่วงเวลาแบบนี้ ตอนที่พวกเขาไม่ได้ลงตัวจริง พวกเขาจะมีปัญหา ถ้านักเตะชุดเดิม 15 คนลงเล่นตลอดเวลา ตอนที่คุณชนะพวกเขาทุกคนมั่นใจเต็มที่ ใช่พวกเขาเหนื่อย แต่พวกเขามีความมั่นใจเต็มที่ แต่ตอนนี้คุณต้องหามันจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นอย่างนั้นเช่นกัน นั่นคือวิธีการที่ผมเข้าใจมัน ถ้าคุณลงเล่นชัดเจนว่าคุณต้องทำสิ่งที่เด็ก 5 คนทำในท้ายที่สุด อย่างตอนที่เขาลงมาทำในเกมกับอินเตอร์ ควีวินเคลเลอร์จะลงเล่นในเกมแข่งขันหรือเกมไม่เป็นทางการก่อนคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศหรือไม่ เขาคุ้นเคยกับเรื่องนี้ เขาได้ลงเล่นตลอดตอนที่ไม่ได้ลงเล่นมาก่อน เขาคุ้นเคยกับเรื่องนี้ ไม่มีแผน หวังว่าเราไม่ต้องทำมัน ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้ไว้วางใจควีวิน มันจะแปลว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับอาลี และผมหวังว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ